What are you willing to lose? You cover your wounds, but underneath it.
ยิงทุกสามนัดจะมีจะมีเวนเอ้ย skill เวนจะติด assassin สาม assassin สี่
ไม่มีอาร์
assassin สี่ข้างล่าง เอ ดี
ไม่ต้องแคร์อะไรเลย
ล้วนเลย เอ ดี ล้วนเลย
จัดไป
เล่นไงวะตัวนี้
I am my own master. Just remember.
อืมยิงยากจริง
I love what I do. My family's don't.
อืมมุนโดปิงสองร้อยเฮียมึงเลิกเล่นเถอะเพื่อน
เอ้า
เล่นแล้ว
No one tells me what to do. Not anymore.
ไอ้ห่าวารุธไม่เข้าเกือบตายแล้วกู
Let's have some fun.
อืมวารุธเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นเด้อระวัง
Huh. You're gonna bleed. I got a pack full of trouble and nothing but time.
โอ้โหเลยว่ากูต่ำเลยเฮ้ย
They can't stop me. I mean, they can try.
เฮ้ย no
มาแล้วเนี่ย
ที่อะไรเนี่ย
Actions have consequences.
อืมแม่งเลยสะบัดเจ๊ไอ้นี่ไม่ถนัดเลยเว้ยเดี๋ยวนี้เอ้า
I'm not here to make friends.
The old ways just don't work.
พี่เอ็มเดินมากลางหน่อยพี่เอ็มพี่เอ็มเดินอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเคโอเคไม่ได้
ได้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  ได้เหรอ เดี๋ยวไม่นะไม่นะโอเค
อยู่ดีก็กระตุกไอ้เวน
เกาะคอมไปก่อน
อืม
วารัสมันอะไรอ่ะวิ่งแล้ว อ่ะ
What's up, bitch? What's up, bitch?
ซื้อ ของมันน่าจะเล่นมัน
What's up, bitch?
น่าจะขึ้นมาเล่นไอ้ล่าง
What's up, bitch? What's up, bitch?
That is just another reason for you to die.
เฮีย หาของไม่เจอ
Now it's personal.
อืมมีตัว
สวยพีเอ็มได้เปล่า เฮ้ยสวยพีเอ็มมาไปไปรับมังกรเลย
นี่ไงล่ะ กำลังไปกำลังไป
Is messy. I work alone. It's better for everyone.
เย็นนะหนุ่ม
อ่ะ
You may want to rethink this little
ๆไปอะรอมันเข้ามาใกล้ๆก่อนก็ได้นะเพราะว่ามัน
อืม
Stop.
มันน่าจะเสียบไม่เสียบไม่โดนแต่เสียบไปแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
เดี๋ยววืดละ โดน
อืมเอาหมดเลย
โดนไปเลยนิดเดียว
Be right under the nose.
เออและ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 
เฮ้ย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 
ระวัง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  พอพอพอก็ได้พอก็ได้ โดนลุมแล้ว
ไม่ไหว ผมมึงสักผมมึงห้าไม่มีไม่มี อืม
Come on.
เนี่ยโดนอีกทีนึง
เฮ้ย อะไร
Nothing. My
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันรอร้อน
โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเองเอาไม่มีใครลงมาไม่
มันเกิดมันเกิด
โอ้ยเมื่อกี้จะได้สามตัวเลยอ่ะนึกว่าจะมีคนลงมา
No one tells me what to do.
โอ้โห
บนหายไปแล้ว ไอ้ยามอนโด เฮ้ยพีเอ็ม
ได้อยู่
ตัว
แต่ตัวมันแค้นไงมันจะเอาให้ได้ โดนโดนไปสองทีแล้วโดนโดนโดนไปสองทีแล้ว
I got a pack full of trouble and nothing but time.
เฮ้ยระวังระวังพายุ
โดนโอ้ยนิดเดียว เมื่อกี้เกิดถ้าเกิดไม่โดนพายุเมื่อกี้นี่เข้าเข้าไปสวนเนี่ยมันตายอีกเลย
I can do this all day.
An enemy has been slain.
ท่าน
พร้อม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 อันตีมีอันตีมีอันตีมี
เหี้ย
I'm not here to make friends.
เข้าแล้วบอก
ไม่มี ผมเข้าไปเปิดให้
เอาละ
เดินรอบเลย
อืมโดน ยิงไหนไปแล้ว เรียบร้อย กูด้วยกูด้วย
อ้าว
ตัวอีกไนท์มันไงต่างคนต่างอีกไนท์ใส่
ทำไมตายอ่ะ ตัวเองไงเหรอ
ตัวอีกไนท์มัน
There's
มันขึ้นมาหากูแน่ มันขึ้นมากันหมดแน่ รอแก๊งกูหน่อยมันขึ้นมากลางกันแล้วมันน่าจะไปลิฟต์หรือเปล่า
ชีวิตมันยังไม่เกิดเลย
มันขึ้นไปข้างบนอ่ะมุนโดระวังนะนะ
วินโดว์มันมาช่วยแล้วเราก็จบเลย
Well, you aren't much of a challenge.
จะเอาก็บอกนะเว้ยจะเอาก็บอกนะเว้ย
What's up, bitch?
ก็ต้องให้บวย
Actions.
เป็นไงล่ะครับ เก่งฮะ
ต้องจะให้แตก
มาแล้วนะไป
เอาไปเอาไปเอาไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าไปเลยพี่
มันหนีมันหนีมันหนี
เอ้ยมีชิปชับ
เฮ้ยโยออกมาโยแหลม
ใจเย็นใจเย็นเอาทีละตัวพี่เอาทีละตัว
And nothing but time.
ยาซื้อโอแหลมเหรอครับ
เดี๋ยวตอนเข้าไม่มีท่าใช้กูเดี๋ยวไว้เนี่ยแหละ
Hold still and it's
เอาตรงนี้
เรียบร้อย
มาไอ้สัตว์ฆ่าแล้ว
ได้กี่ตัววะ
ผมได้ตัวผมได้ตัวหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวละนิดตัวละหน่อยอ่ะบวยตัวเนี้ย ไม่ต้องกลัวเลยนิดเดียวเหลือนิดเดียวเนี่ย
อ้าวแล้วไอ้บ๊วยทำไมพลังเต็มอยู่คนเดียว
อีกนิดเดียวบวย
ไม่ได้
นั่นแหละเอาเลยไปเหลือแค่นิดเดียว ไปนิดเดียว
สัตว์ ไปเบิร์ดฟันแรงอยู่ ทำไมหน่อย
ไล่อยู่ไล่อยู่
ไอ้เหี้ย
กูไม่โดน
โอ้
เหลือตัวนึงเหรอ
ตายเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวกำลังไล่อยู่ แตก
แม่งนิดเดียว
ตีเลยตีเลยตีเลย
กูแท้งมังกรที่อยู่ไม่ใช่อะไร อ้าวทำไมเมื่อกี้มันไม่ตายทีวะ
กำลังไปกำลังไป
อืม
เออ
ตาย
อุ้ย
เกือบไปบวยมันไม่เรียก
ไอเห็นไอเห็นแต่เดินมาไม่ถึงเว้ยเดินช้า
ไอ้บวยไม่เก็บวิญญาณเพื่อเพิ่มเลือดตัวเองวะ
I work alone.
เฮ้ยล่าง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 มีเพื่อนโดน อยู่
It's better for
เอ้ย
อุ้ย
อ้าว
ได้หรือเปล่าเกมจะอุ้ย
อุ้ยหืม
เหี้ยเกมถอย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
คาซิกแม่งมาช่วยทวิตมันจะตายแล้วอ่ะทวิตมันอยู่ตรงนี้
เกมถอยถอยถอย พี่ว่าแฟดกะแฟดหลบพายุมันนะเมื่อกี้ทิ่มผิดตัวได้แหละ น่าจะแบบพยายามมาบอก
โดน แตก
เดี๋ยวกูตี
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
ก่อนตายมันจะมีโรคไอ้ระระระดับหนึ่งมันจะมีโรคขึ้นมาการให้มึงอย่างน้อยมันถึงจะหมดสู้
โอ้ยอะไรวะ
โอ้โหทีเดียวเลย
มันหายตัว
ออกเกมเข้าไป
I love what I do.
ขอแบบ เบิร์สทีเดียวปรุง
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
กระโดดเหยียบทีเดียวตายเลย
ก็ถ้ามันอยู่คนเดียวมันก็เละกันอยู่แล้วไอ้ตัวนั้น
ไม่ไม่เมื่อกี้อยู่ด้วยกันกับอ้วน
ไม่อยู่กันด้วยกันนะแต่ว่ามันเหยียบไปคนนั้นตุ้มตายทีเดียวทีเดียว
อ่าก็แสดงว่า damage มันเยอะมากของมันเยอะแล้วดิ
เดี๋ยวแม่งโดดใส่ กู
Don't hold back.
เฮ้ย แอบว่ะแอบที่เป่ากูอะ
เนี่ย
No one tells me what to do.
แอบ
Mm.
เหลือนิดเดียวข้างหลัง
มีแฟดจ้ะ ก่อนหนึ่งที
เฮ้ยยิงช้าสุดท้าย
Okay, this I got.
ดีนะเมื่อกี้สตันช่วยพีเอ็มได้เนี่ยไม่งั้นชิบหาย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์
โอ้ยมันไปทางนั้นแล้วมันไปทางนั้นแล้ว
แล้วความน้องล่าง
ได้มีไปเฮ้ย เอาได้อื้อหือไม่ทัน
กำลังไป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 
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวเปิดแล้วนี่
ดาเลียสเลยดาเลียสจะตายแล้ว บอยใช้ดาเลียสดึงถ้าสามมัน
I'm not
อีไม่ทัน
ดึงได้
ไปไปตรงนี้
แม่งไม่ถึง
ข้างล่างเป็นแมลงข้างล่างเป็นแมลงเอาสักอย่างเอาสักอย่าง
มามาเอาเลย
ระวังนะแมลงมันน่าจะมีสมัยเพราะแกต้องกะพลังดี
เฮ้ย
ๆเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม กดไม่ทันเอาเลยบวกเลยให้หมดให้หมดเอาให้หมดนั่นแหละหมดเรี่ยง
บวกต้องบวกต้องบวก
เออ
จริงๆเอาบาลอนยังดีกว่าเลยนะไปเกี่ยว
อืมกูนึกว่าจะเอาบาลอนมันคลาสสิกมันอยู่บนหัวบาลอนนะ
อย่าถ้าอย่างนี้คือมันทอมแล้ว
อืม
ไปทำอย่างอื่น
คือ คือผมปักไปก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย
เอ้าอะไรวะ
มันก็บ้า
นี่นะวะ
โดน
ตามหลังมุนโดไปตามหลังมุนโดไป
ตามอยู่ตามอยู่
เรามีมุนโดถึกอยู่แล้ว โอ้โหวารัสยิงเข้าไป ช่วย
I love what I do. My enemies won't.
อ่าเอาอีพิเตอร์อีพิเตอร์อีพิเตอร์
อีพีเตอร์อีพีเตอร์อีพีเตอร์
อีพิเตอร์เสร็จแล้วก็มาร์คบอกเขาว่าไปบาลอนจบแค่นั้นแหละ คาซิกตายเปล่าเมื่อกี้
ตาย
ตาย
ตายตายตายทีเดียวอยู่
ตายก็ควรเอาบาลอน
อืม
ปักม่วงอยู่มันไปปักไปด้วย ไปแล้วมาร์คไปบาลอน มาร์คเขาบอกเขา แล้วอีกสองคนไม่ใช่ในทีมเขาไม่รู้หรอก ใครมีหวาก็ปักดักทางไว้
เอ้ยไอ้เหี้ยตกใจเลยกู
ไว้สมัยให้ดีนะ
สวย
ถอย แค่นั้นนะแล้วกลับไปซื้อของมาบวกใหม่
ล่าง
โอ้วิ่งแบบนี้
ไม่ควรจะอยู่ขวา
เข้าเยอะนะ
เข้ามาใกล้งี้อย่าเข้าเยอะปล่อยให้เบนซ์ตอดไปคนอื่นยืนคุมอย่าเข้าระยะป้อมพอ
อืม ไป
เว้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมังกรก็เป่า
โดน
เฮีย
นั่นแหละ
อืมไม่โดนนิดเดียว
ชนะอยู่แล้วมีบัฟบาลอไอ้บัฟมังกรอย่างเงี้ย
โอเค
บวกมาก็ชนะ
นี่ไงกดย่อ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 มาดิมาดิ
เนี่ย เนี่ยชิบหายคือโปรไม่แบบ
ถ้าเกิดเป็นกูกูก็วิ่งไปหามึงก่อนอยู่
ได้นะมึง ก็เนี่ยบุนโดก็ยังแพ้ดาเลียสอยู่กับตัวที่โมบิสูง
คิดว่าเมื่อกี้ดาเลียสเล่นเพิ่งเล่นหรือเปล่า
ๆแต่นั่นคือมันต้องเล่นเยอะมากเลยนะสามห้าล้านเนี่ยคือมึงเล่นแต่ตัวเดียว
อืม อืม
อ่อนเห็นเลยเพราะอะไรเพราะกลางมึงมันยาออกบอลเป็นดาเลียสแล้วเสือกเป็นดาเลียส damage
แต่กราฟเราอ่ะมีสีฟ้าอยู่แค่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
Bury your demons and tear down the ceiling. Phoenix fly.